สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 30 มีนาคม 2567 ฤกษ์งามยามดี ส่งมอบ 1 คัน ส่งมอบรถ 10 ล้อมิตซูบิชิฟูโซไอ้หลงดั้ม FN 527 MTD 195 แรงม้ารถเดิมพร้อมใช้งาน ทางเราต้องขอขอบคุณคุณกำพลนกออก จากจังหวัดอุทัยธานี ที่ได้เดินทางมารับส่งมอบรถกับเราและไว้วางใจให้ทางเราดูแลค่ะ รถบ้านแท้ G-Group ราคาตัด เราจำหน่ายรถหัวลาก หางลาก รถบ้านแท้ๆราคาตัด พร้อมนำไปขายต่อยอดทำกำไร หรือนำไปใช้งานต่อได้ทันทีในราคาประหยัด พิเศษ เรารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะ รถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อ เครื่องจักรกลหนัก และสินค้าอื่นๆ ทุกประเภท งบดาวน์จำกัด ติดขัดเงินดาวน์เชิญปรึกษาเราได้ที่เบอร์ 0821828259 รถบ้านแท้ G-Group ราคาตัด เราขายรถสวย รถดี มีคุณภาพค่ะ